สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ยังละท่อง คือสิขั้นแท้ คุณนายเป็นจังยางแต่ในก้นพ่อแต่ฮะ ย่านพ่อหาย เห็นพ่อเฮ็ดงานหนึ่ง
สวัสดีครับ
ฮะ ฮะ ย่างในก้นพ่อย่านพ่อหาย
เป็นหยังล่ะ เป็นหยัง โอ้ เป็นหยัง
ทางพุ่นจะดึงหางเขาอีก
กระถางเขาหยัง
อยากหยอกเขาแล้ว
อยากเป็นหยัง
เพื่อนไปนอนเองเลงอยู่นั่นนั่น อาบแดดแล้วนั่น <laughs> หมูอาบแดดแล้วพี่น้อง รถเพิ่น มาพี่บะ โอ้ย เพชรบ่เคยเห็นยืนแนมอยู่ หมูอาบแดด นั่น มาเด้อ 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 คุณนาย คุณนายย่านพ่อหาย ตกใจเสียงตะโพกติ
ย่านตะโพก เสียงประทัด
ย่านประทัด อิหยังแตกดัง ดังนี่ก็ย่านแล้ว บ่จำเป็นต้องฟ้าฮ้อง <laughs> ย่างในก้นพ่ออยู่นี่ ย่านพ่อหาย พู้นทั้งพู้นนอนอาบแดด <laughs> ย่างในก้น <laughs> ย่านพ่อหาย เด็กน้อยย่านพ่อหาย
ชิมไป ลุกมาแล้ว
ลูกสาวเล่นจนว่าลุบหมดล่ะ
ย่านบ่ ฮะ นั่นนั่นนั่นเห็นยังนั่น
<laughs>
หึ เพชรเออเพชรชีเลยบ่เอาเพชรชีเลยบ่วะ ไป หมาหน่อยเลย อ่ะขี่ได้เว้ย มีพ่อย่านคือกันว่ะ มีพ่อย่านเนาะ
บ่ย่านแล้ว บ่แม่นท้องพุ่นนอนไข่ลึงอยู่อาบแดดอยู่พุ่น ท้องอาบแดดพี่น้อง <laughs> คุณนาย
มาพี่เบิ้งมาพี่เบิ้งพ่อถามมึง เป็นจังไดเจ้อคือบ่ฮู้อยู่ นี่ล่ะ หึ เนี่ยคือบ่ฮู้อยู่ หึ ย่าน นั่งถ่ายพ่ออยู่นี่เด้อ เด้อ เดี๋ยวพ่อไปเอาบักจกกัน ความสะอาดก่อน
<laughs> เออนะ โอ้ย ญาติพ่อหายพุ่นเจ้าพาแม่ฟ้าใสเบิ่งสิไปนำบ่ไปเบิ่ง ไปแล้วไปแล้ว ติดพ่อใหญ่อูดแล้ว มีตังติดพ่อใหญ่อูดเด้อนั่นน่ะ ไปแล้ว ตังติดพอแล้วตังพอไปทางใดยางนะกุน พี่นามาหาแม่พี่มา ตัง <laughs> นำก็ไป ย่านค่ะถ้าได้ยินเสียงหยังแตกแน่ย่าน อันนี้เสียงเขาตะพูกเสียงประทัดย่าน ยางในกุนพอแล้วพุ่น <laughs> โอ้ ตามต่อยๆเลย <laughs> เอาแล้ว อันนี้หมาติดคนเด้อค่ะนี่ <laughs> ไปทางใดก็ย่างในกุน
มาเก็บขี้ก่อนมา
ไปแล้ว
มันหอมฉี่
<laughs> อุ้มก็บ่ติดจังสิ อันนี้ตังติดพอ ไปพอ เศร้าติดละติฮะ เศร้าย่านแล้วแมันบ่ <laughs> ผู้นำหมู่เขาเล่นอยู่แม่เพชรเขาเล่นอยู่พุ่นไปเล่นน้ำเพชรไป
เอาเพิ่งมาเนี่ยไปหากินเลย
หมาเป็นหยังคือเดือด <laughs> ตามคุณก็นอนอาบแดดเซย หมาอาบแดด <laughs> คุณชายทองอาบแดดค่ะพี่น้อง ฮะ อาบแดด เพชรเพชรมามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาบ้านเฮาเร็วๆ ไปไสนั่น <laughs> ไปทางไหน ไปทางไหนฮะ พุ่นน่ะไปเล่นน้ำหมู่เขาพุ่น ไปพุ่น เพชรสิ เพชรสิหุ่นคืออันท้องแล้วจักหน่อยนี่นั่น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 อย่าตีน้อง อันนั้นก็น้ำพออย่างเดียว หืม <laughs>
วัยรุ่น
เออ แน่ ยังละลอยละทั้งพี่ บ่ไปค่ะคุณนาย มาเด้อมาเด้อ เอาให้เอี่ยมๆ
โอ้
คนทำงานเนาะ
เอาลูกสายไปใส่ดินแล้วตัง
ทำงานซอยพอ ติดพอขนาด ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ